เวลานี้พี่น้องกำลังให้ความสนใจกับเรื่องอะไรในชีวิตอยู่ครับ มีพระสงฆ์ชาวแอฟริกันคนหนึ่งนะครับเขาก็เล่าถึงวิธีการที่นักล่าสัตว์ในประเทศของเขานะครับใช้ดักลิงครับเขา ผ่าลูกมะพร้าวออกเป็น2ซีกนะครับแล้วก็ควักไส้ออกมาซีกหนึ่งเนี่ยเขาเจาะรูให้ใหญ่พอที่มือของลิงจะผ่านเข้าไปได้ส่วนอีกซีกหนึ่งเนี่ยเขาเอาผลส้มครับวางเอาไว้และเสร็จแล้วก็มัดทั้งสองซีกเข้าไว้ด้วยกันแขวนมะพร้าวไว้บนต้นไม้ครับ พอถึงเวลาที่ลิงเขาเดินมาถึงในบริเวณต้นไม้นั้นนะครับเขาก็ได้กลิ่นส้มจากลูกมะพร้าวนั่นแหละเขาก็เลยลองสอดมือเข้าไปในรูแล้วก็คว้าผลส้มออกมาแต่พอเวลาที่จะออกมามือที่กำลังกำอยู่มันออกไม่ได้ครับมือมันออกไม่ได้ แทนที่ ลิงจะปล่อยผลส้มออกไปแล้วเอามือออกมาแต่ด้วยความโลภด้วยความไม่ยอมอยากจะกินส้มนั้นให้ได้ มือก็เลยติดอยู่อย่างนั้นแหละจนกระทั่งนักล่าที่ซ่อนตัวอยู่ออกมาจับลิงตัวนั้นครับ สรุปก็คือมันเสียทั้งส้มก็ไม่ได้กินแล้วแถมยังเสียอิสรภาพด้วยครับ จากพระวรสารวันนี้เองนะครับผมขอนำเสนอข้อคิด2หัวข้อหลักครับหัวข้อแรกนะครับให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราครับพระเยซูเจ้าตรัสกับเราครับว่าถ้าอยากจะติดตามพระองค์แต่ไม่รักพระองค์มากไปกว่าพ่อแม่พี่น้องครอบครัวหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเราก็เป็นศิษย์ของพระองค์ไม่ได้ครับ ฟังอย่างนี้แล้วพี่น้องบางคนอาจจะเข้าใจว่าเอาอย่างนี้พระเยซูเจ้าสอนให้เราไม่ต้องใส่ใจคนที่เราควรจะรักมากที่สุดเหรอ เปล่าเลยครับพี่น้อง พระองค์ต้องการที่จะสื่อว่าถ้าเรารักคนในโลกนี้มากกว่าพระองค์ก็เท่ากับว่าเราให้ความสำคัญกับทรัพย์สินเงินทองคุณค่าชีวิตค่านิยมต่างๆความสะดวกสบายตามประสาโลกนี้มากกว่าการให้ความสำคัญกับพระองค์ครับ เราจะไม่สามารถที่จะพบประสบการณ์แห่งความชื่นชมยินดีจากการมีความรักความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระองค์ได้เหมือนเรื่องเล่าที่ผมได้เล่าเมื่อตอนต้น เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลยครับ อย่าลืมนะครับพระเยซูเจ้าทรงสอนให้เรารักพระเจ้าแบบสุดๆแล้วก็รักเพื่อนมนุษย์แบบเหมือนที่เรารักตัวเองเช่นกันเพราะฉะนั้นยิ่งเรารักพระเจ้าและรักพระองค์ให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในดวงใจของเรามากเท่าไหร่เราก็จะยิ่ง รักคนอื่นอย่างถูกต้องและจริงใจมากขึ้นเท่านั้นครับพี่น้องคงจะเคยเห็นภาพของนักบุญคุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตาใช่ไหมครับที่ท่านจะอุ้มผู้ป่วยที่ใกล้จะสิ้นใจหรือว่าอุ้มทารกที่ป่วยก็ตามเนี่ยนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆสำหรับคนที่รักพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใดและท่านก็ได้แสดงความรักอันเดียวกันนั้นแก่เพื่อนพี่น้องรอบข้างในการดำเนินชีวิตของท่านด้วยครับ ข้อคิดประการที่2นะครับแบกกางเขนเพื่อติดตามพระเยซูเจ้าครับพระเยซูเจ้ายังตรัสกับเราอีกด้วยนะครับว่าถ้าเราไม่ยอมแบกกางเขนไม่ยอมสละทุกสิ่งที่มีอยู่และติดตามพระองค์ไปเราก็เป็นศิษย์ของพระองค์ไม่ได้ด้วยครับ การเป็นศิษย์เนี่ยก็หมายถึงว่าการติดตามหรือว่าการเดินตามเจ้านายหรือว่าอาจารย์นะครับพระเยซูเจ้าเองก็ทรงเชื้อเชิญเราว่าให้เราแบกกางเขนของตัวเราเองเนี่ยเดินตามหลังพระองค์ไป สังเกตดีๆนะครับพระองค์ไม่ได้บอกให้เราแบกกางเขนแล้วเดินนำหน้าพระองค์นะครับแต่ให้เราเดินตามพระองค์ครับ ส่วนคำว่าแบกกางเขนเนี่ยเราก็อาจจะไม่จะต้องตีความตามตัวอักษรซะทีเดียวนะครับเพราะว่าแม้จะมีการมีธรรมประเพณีที่บอกว่านักบุญเปโตรและนักบุญอันดรูเนี่ยอัครสาวกสองคนของพระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนเช่นเดียวกับพระเยซูเจ้าเองก็ตามเพื่อยืนยันความเชื่อนะครับแต่การแบกกางเขนในชีวิตของเราอาจจะหมายถึงการจัดการกับภาระสารพัดปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันต่างหากครับ พี่น้องที่รักครับผมเชื่อว่าชีวิตของเราแต่ละคนนะครับก็มีทั้งเรื่องทุกข์เรื่องสุขผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนปะปนกันไปนะครับแต่สำหรับเราคริสตชนแล้วไม้กางเขนเป็นสัญลักษณ์ถึงชัยชนะเหนือบาปและเป็นปรีชาญาณและพลังจากพระเจ้าครับ ผ่านความทุกข์ยากทุกข์ทรมานบนไม้กางเขนของพระเยซูเจ้านะครับที่พระเจ้าทรงช่วยเรามนุษย์ทุกคนให้เราได้มีโอกาสกลับไปอยู่กับพระองค์ตลอดนิรันดรในโลกหน้าจึงไม่มีความชื่นชมยินดีและชัยชนะใดๆหากปราศจากไม้กางเขนขององค์พระเยซูเจ้าครับ ดังนั้นแม้ว่าความทุกข์ยากลำบากในชีวิตของเราใดๆก็ตามนะครับแต่ถ้าเรายึดมั่นในความรักที่มีต่อพระเจ้าต่อพระเยซูเจ้าผู้ทรงยอมสิ้นพระชนเพื่อเราแล้วแล้วก็เราก็สามารถที่จะมีความสุขได้ครับ สรุปข้อคิดที่ผมอยากจะฝากพี่น้องในวันนี้นะครับ 1. ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราครับและ 2. แบกกางเขนติดตามพระเยซูเจ้าในทุกๆวันครับเพราะว่าในที่สุดแล้วพระองค์จะทรงตอบแทนน้ำใจดีของเราอย่างแน่นอนครับ เวลาที่เราเหนื่อยเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจรู้สึกอ่อนแอ หรือว่าจะต้องแบ่งปันความทุกข์ยากลำบากกับพี่น้องรอบข้าง ขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้สามารถผ่านพ้นและแบกกางเขนของเราในแต่ละวันอย่างมีความสุขเสมอครับ